มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับผมก่อนสิเข้าฮอดวัดเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิมีพระพุทธรูปที่เพิ่นสร้างยื่นไว้แล้วก็ มีอ่าระเบียงยื่นออกไปเนาะครับเนาะให้ชมวิวได้ครับผม เป็นระเบียงยื่นออกไปให้ชมวิวทิวทัศน์ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับก่อนสิเข้าไปวัดเนาะครับเนาะ ก่อนสิเข้าไป อ่าในวัดเพิ่นเนาะครับเพื่อนๆนะครับยืนมุมนี่ก็เห็นภูเขาสวยงามครับเห็นวิวภูเขาสวยงาม แต่ถ้าเฮามาทางนี้เฮาสิเห็นอ่ากังหันลมครับเพื่อนๆแล้วก็วิวทงไฮทงหน้าเนาะครับเนาะสวยงามครับเป็นวิวที่สวยงามอีกอีกที่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆครับ สวยงามครับ ตรงตรงนี้สิเป็นระเบียงครับ ด้านล่างก็จะเป็นหนทางที่แทรกระหว่างภูเขาเนาะครับเนาะ ทุ่งนาสวยงามมากครับเพื่อนๆวิวสวยมากเลยครับผม นี่แหละครับบรรยากาศสุดยอดเลยครับผม สุดยอดจริงๆครับเพื่อนๆ เกินคำบรรยายครับ นี่แหละครับ เพิ่นสร้างพระพุทธรูปไว้ครับอยู่นี่ครับแล้วก็เฮ็ดระเบียงยื่น ให้อ่าญาติโยมมา ย่างเบิงวิวทิวทัศน์เนาะครับเนาะเพื่อน เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะครับผม มายามนี้ก็ได้บรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับเขากำลังเอ่อเขียวงามกำลังเหลืองงามครับผมกำลังอ่า ออกรวงครับผม บรรยากาศดีครับผม ครับเพื่อนๆครับอ่า เป็นทางผ่านครับเป็นวัดภูเก่าครับที่ติดอันถนนเลยครับติดกับถนนเลยครับผมที่สีผ่านไปทางอ่าภูเจ้าก่อนะครับเพื่อนๆครับ เห็นอ่าวิวเพิ่นสวยงามก็เลยขออันพระอาจารย์เพิ่นขึ้นมาถ่ายครับถ่ายอยู่ในวัดครับ ลูกน้องเพิ่นหลายอีหลีครับผมเจ้าถิ่นเพิ่นหลายอีหลีครับผมเจ้าถิ่นเต็มเลยครับเจ้าถิ่นนี่ครับเพื่อนๆครับน่ามาเที่ยวมากครับเพื่อนๆครับอ่าบรรยากาศดีมากครับผมมันเป็นติดถนนเลยครับ ถ้าเฮาสิไปภูเจ้าก่อนะครับเนาะเฮามาทางนิคมครับ วัดเพิ่นสิติดถนนเลยเฮาขึ้นมานิดนึงกับเป็นอ่า เป็นวัดเลยครับเพื่อนๆครับน่ามาเที่ยวมากครับผมอ่า วิวทิวทัศน์เพิ่นสวยงามครับอ่า มาฮอดก็เริ่มเห็นนั่นนะพระอาจารย์เพิ่นไอ้กำลังอ่าเฮ็ดสีพระครับเฮ็ดสีพระที่เพิ่นแกะอ่าสลักอยู่ในก้อนหินเนาะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวสิพาเพื่อนๆย่างอ่าเลาะๆเบิ่งวัดสักพักหนึ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งอ่าวิวทิวทัศน์ในวัดเพิ่นนะครับผมเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับเขามาก็เห็นพระอาจารย์เพิ่นคัดสีเก่าออกครับจากพระพุทธรูปที่เพิ่นแกะสลักอยู่ในก้อนหินเนาะครับเนาะเพิ่นแกะสลักอยู่ในก้อนหินแล้วเพิ่นก็คัดสีที่มันตายออกแล้วเพิ่นก็สิทาสีใหม่ครับเพื่อนๆครับได้บรรยากาศเลยครับเขามาก็เห็นพระเพิ่นเอ่อ คัดสีเก่าออกครับได้บรรยากาศมากเพื่อนๆครับเดี๋ยวจักหน่อยสิพาเพื่อนย่างออกไปเบิ่งเอ่อบริเวณรอบๆวัดเนาะครับเนาะว่าเป็นจังไดครับบริเวณนอกรอบวัดเนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเดินทางเลยครับเพื่อนๆย่างเบิ่งวิวทิวทัศน์รอบๆวัดครับเพื่อนๆวัดภูเก้าเนาะครับผม สวยงามครับเพื่อนๆครับน่ามาเที่ยวครับผม แล้วก็มองเห็นอ่า กังหันลมพร้อมครับเพื่อนๆสวยงามครับเป็น มุมที่สวยงามเป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งครับผม เพิ่นกำลังสร้างอ่ากำลังสร้างครับผมเพื่อนๆ นี่นะครับ วิวสวยครับเพื่อนๆมองเห็นอ่า กังหันลมอย่างสวยงามเลยครับผมอย่างชัดเจนเลยเพื่อนๆนี่เฮาทายเนาะกาสิบอกคักมันได้ถ้าเฮามาเบิ่งเองนี่สวยงามครับเพื่อนๆ เห็นชัดเจนมากครับผมวิวสวยมากครับ เป็นวัดที่ติดถนนเลยนะครับผม ถ้าเฮาสิไปอ่าภูเจ้าก่อกสิผ่านเลยครับเพื่อนๆผ่านเสร็จเฮาลงไปทางนั้นก็สิเป็น หนทางครับก็สิมีรถผ่านครับแล่นอ่า ผ่านกลางหุบเขาเลยครับผมสองฝากทางนี่ฝั่งทางนี้เป็นภูเขาฝั่งทางไหนเป็นภูภูเขาครับเพื่อนๆครับ สวยงามครับผมเพื่อนๆวัดเพิ่นก็น่าเที่ยวครับบรรยากาศดีนะครับผม ชมความงามครับวันนี้ครับเที่ยวครับวันนี้วันนี้วันเที่ยวนะครับวันอาทิตย์ครับ นี่แหละครับบริเวณวัดเพิ่นครับวิวสวยงามดีมากเพื่อนๆ ถ้าไปผ่านมาทางนี้ก็ แวะขึ้นมาเที่ยวได้ครับผม วิวสวยครับวิวสวยมากถ้าสิขึ้นไปอ่ะ ด้านบนก็ได้ครับเพิ่นว่ามันมีอ่า หินสวยงามครับเพื่อนๆครับ แต่ก็คือสิถ่ายแต่รอบๆวัดบริเวณวัดให้เบิ่งเท่านั้นเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเดินลงอ่าไป กราบพระก่อนนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับบรรยากาศดีมากๆครับเพื่อนๆ เป็นทางผ่านพอดีนะครับขึ้นมาเที่ยววัดได้เลยนะครับผม บรรยากาศดีมากเลย ครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ วัดภูเก้าเนาะครับเพื่อนๆติดหนทางเลยครับมีโขดหินสวยงามครับเพื่อนๆลงไปนิดเดียวก็เป็นอ่า หนทางครับ แล้วก็ไปทางนั่นก็เป็นนิคมครับ ไปทางนี้ก็อ่าไปทางผาน้ำย่อยไปทางอ่า ร้อยเอ็ดครับเพื่อนๆครับกับบ่ไกลครับเพื่อนๆครับน้ำมาเที่ยวครับผมบรรยากาศดีครับ ฝนตกครับเพื่อนๆฝนตกแดดครับ อันที่เฮามองเห็นน่ะเป็นเป็นภูเขาครับแต่มันเป็นแบบแหลมขึ้นไปคือคล้ายๆภูเขาไฟเนาะครับเนาะที่ slope ลงมาเนาะเพื่อนเนาะ ไผผ่านมาทางนี้เนาะครับเนาะผ่านมาทางนิคมเนาะครับเนาะเลยทางเขาวัดดานพระอินทร์มาเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมขึ้นมา อ่ากราบไหว้เนาะครับเนาะสิริสังขารของหลวงปู่เพิ่นได้เนาะครับเนาะอยู่วัดภูเก่าครับผม ก็นี่แหละครับเพื่อนๆเดินเข้าไปในห้องกระจกนี่ครับ แล้วก็เข้าไปในกระจกสั่นในอีกสั่นหนึ่งครับก็ไปกราบ ขอพร ของหลวงปู่เพิ่นได้เนาะครับเนาะเพื่อนครับก็เพิ่งกราบมาเมื่อกี้นี่ครับเพื่อนก็เลยนั่ง เล่นนิดนึงเนาะครับเนาะเพราะว่าฝนตกครับตกบ่แห้งหรอกครับ ตกแบบปล่อยๆครับเพื่อนๆครับแต่ว่าหาก ท้องฟ้ามันสวยดีนะครับเพื่อนๆก็เลยนั่งเล่นสักพักหนึ่งก็จังสิเดินทางต่อไปครับผมนี่แหละครับเพื่อนๆครับบริเวณวัดเพิ่นกะล้อมไปด้วยภูเขาครับ ภูเขาล้อมรอบเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมน่าเที่ยวมากครับ นี่นะครับบริเวณวัดเพิ่นกะล้อมรอบไปด้วยภูเขา ทางนั้นก็เป็นถนนหนทางที่เอ่อ แทรกกลางระหว่างภูเขานะครับเนาะ ไปมาทางนี้ก็จะลืมเขาไปกราบไปไหว้สิริสังขารของหลวงปู่เพิ่นนะครับผม วัดภูเก้านะครับผมติดกับถนนหนทางเลยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวก็สิเดินทางกลับเลยนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผมที่เข้ามาเบิ่งคลิปของกันและกันเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมแล้วก็เดินทางต่อแหละครับ จักสิไปทางใดต่อเนาะครับวันนี้เนาะไปหลายๆหม่องครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมบรรยากาศวัดเพิ่นกะร่มรื่นสวยงามครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถมองเห็นกังหันลมพร้อมครับ แบบได้อย่างไกลๆเลยครับเพื่อนๆครับ วัดสวยงามมาก ขึ้นมานิดนึงก็เป็นวัดครับผมลงไปนิดนึงก็เป็นถนนแล้วครับเพื่อนๆครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่สวยงามครับครับมาสิมีแต่ภูเขาครับ สิมีแต่ภูเขาล้อมรอบครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกคนครับผมเดินทางต่อครับเพื่อนๆ